สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
สวัสดีครับ
ผมรอเวลาที่จะได้พบกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณถากุลมานานแล้ว
เช่นกันครับ
เชิญสิครับ
เชิญนั่งเชิญนั่งคุณถากุล ดีแล้วคือคนวงการเดียวกันน่ะรู้จักกันไว้มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันนะ
ครับ
ท่านดำรงก็พูดเกินไปครับใครๆก็รู้ว่าบริษัทถากูลกรุ๊ปเนี่ยใหญ่โตขนาดไหนจะให้ผมช่วยยังไงครับ
ชานนท์เอ็นเตอร์ไพรส์ก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่งั้นท่านดำรงคงไม่รับนัดง่ายๆแบบนี้
<laughs> ผมจะไม่รับนัดได้ยังไงล่ะ ก็ในเมื่อคุณชานนท์เนี่ยเขายินดีที่จะมาเป็นผู้สนับสนุนผมในการเลือกตั้งครั้งหน้า